ไปคือกระดอกกระเรียงไปคือคนหมอคนหูไป
<laughs>
อยู่ป่าอยู่ลอยอยู่ภูอยู่ผาผมไปแม่
แลมันสิอยากนำนะ
ไปโลด
นะเดนะ อยากมาแสดงละครบ่ สบายดีพี่น้อง สุดท้ายจบนำรถพ่อบักดำพี่น้อง ฮักกะมาจะได้จักสอบแหละ ให้หมอเป๊ หมอเป๊บ่ได้อั่นแบกสอบเขา <laughs>
ไป
หมอใจ
จะเข้าให้มันแบกเข้ามาแม่ เอาโฮมกันเนี่ยนะแล้วให้เขาก็เตรียมลงแบก
อ่ะมันแบกกันไปยัง
โฮมกันเนี่ยนะซะก่อนให้
อันนั้นไปอีกแล้วครับพี่น้องครับไปอีกแล้วครับนั่งอีกแล้วว่าสิ ก็แต่สิได้ที่สองสอบนี่แหละค่ะคือ
เขาหนักเขานั้นซะก่อนเขา
ขั้นได้ก็พอแล้วเด้อซู
เราไปที่สีมืออื่นมิตรวตีเอาซ้ำอื่น
กูสิว่าคือมึงอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ ขั้นได้ก็พอแล้วเด้อสูชีวิตขนาด ไปเบิ่งใกล้ๆก่อนพี่น้อง มันเข้าอยู่ค่ะบ่ได้ปั่นลงพี่บาทเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ให้บักซอลาเวียเนี่ยนะมันข้างสายไพ่นะค่อยทางเนี่ยนะ โอ้ยเสียงลูกกะเด้ มื้อวันพระพี่น้องเฮาอันปั่นบ่ได้ บอกจุเพิ่นว่าเด็กส่ำใดก็แม่นได้ปั่นมื้อเที่ยงคืนก็แม่นปั่นว่าซั่น โหคันกายเที่ยงคืนไปปั่นบ่ได้ มันฮ้องเฮ้ย เบิ่งนะเอ้ย มา A B C D ยังเดี๋ยวนี้ เบิ่งเขาปั่นเขานั่น เบิ่งโทรศัพท์แม่สิหลุดมือนี่ สิได้อัดอีกแล้วเพื่องนี่ บ่อัดเอาเขาบ่ได้เพราะว่าต้นนั้นมันเต็มเลยทางหนามันนี่ ได้เขามาอัดเป็นก้อนเขา อ้าวอีกแล้ว เบิ่งครับ ใช่ลูกนะ ใช่ลูกหล่ะใช่ ใช่ลูกเอ้ยอย่าโทษซ้ำแม่ โอ้ย เออมันเจ็บนะโอ้ย เบิ่งนะลูกเบิ่งนะเบิ่งนะ รถเข้าพอน้องดำเลยพี่น้องเอ้ยนี่มาเนี่ย เจ๊จักสอบรอรุ่น เที่ยวตายอยู่พัฒนาปั่นเที่ยวตะรับสามเสือรับ เกิดยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มากอีกแล้ว พัดได้มากก็พอแล้ว เฮ้ย ได้จักสอบแหละ <laughs> นี่ ถ้าก็ได้ข่าวหาสอบ ชี้งวดที่สองงวดสุดท้าย ข่าวหาสอบก็ไปเฮ็ดเก่งเด่งอะพี่น้อง จักแลจักเป็นน้ำยังมากอีกเลย จักมากแล้วผู้พี่น้องเอ้ยอาสปากสำเงิบอยู่ ก็เมื่อยนำ เปื่อยสิแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งเด้อทุลักทุเลขนาดใดนี่ งวดก่อนได้23บ่งวดนี้ก็สิได้หาสอบ รอเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักสอบ <laughs> จักอิหยังอันนี้ก็
เอาไปจ่าย มันจะไปตีถิ่นค่ะ สบายดีพี่น้องบอกผูกร้านกันนะโอ้ โอ้โอ้ โอ้
จะมาผืนแท้บ่
ลูกพ่อน
ป้าดำดำป้าดำดำ
ลูก มาเร็วมาเร็ว โอ้ยตามกบเจ้าเต้สิค่ะ เน่เป็น วินแหละ โห ชึ่งจึกแหละน่ะ น่ะ
แน่แหละฮะจะกลางคืนมันจะคือคนละคนนี่
โอ้ มันหนาวอีกบ่
ไม่ใช่นะยังมาแหลนเหือมันออกค่ะ
เมื่อย
เฮ้ย
พอนพอน พอนร้องเพลงพอน พอน ร้องเพลง
แหลนยังสิแหละพี่น้อง ถามเราไปเบิ่งเขาผู้พี่น้องเอ้ย เดิกดื่นพี่น้อง มาป่นกบปิ้งน้ำมันหมูให้จุเพิ่นพี่น้องเอ้ย ให้พวกอันสีเขาพี่น้อง ว่าบ่ทันละกินข้าวกินน้ำ <laughs> เว้าบ่ผิดความพี่น้องพยาพามว่าถ้าเบิ่งเด้อว่าซั่นว่าเข้ามานะ มาเฮือนเฮานะเขาต้องได้กินข้าวว่าซั่นเขาต้องว่าหิวแม่นอันนี้ยังบ่ถึงทะเล พี่น้องเขาเจ้ากินมาแต่ทางอื่นได้พี่น้องก็เซยอยู่แล้ว กำลังไปเงือบว่าพยาพาม ว่าอั่น เฮ็ดแนวกินว่าซั่น เฮ็ดแล้วล่ะเด้เขาเจ้ากินอยู่ใช่อยู่ตารางนี่บ่ เออ
เขาแต่คอยกันนะ
ฮะ
คอยอะไรว่าคอยตายหมดเลย
เขาอยากถอย
เขา พอข้าวแล้วว่าเขาเบิ่งน้ำกันว่า เขาเบิ่งเรื่องนอกว่า มันใกล้โพดแล้วว่ะ เขาก็พอเรื่องเราแม่เจอเรื่องล่ะ
อืม
เขาก็วันไปพบตาจ้า
ไผหยัดนะพ่อประคอด ใช่พ่อประคอด นี่
เรายก จะเอาหัวเข่าว่ะ หัวเข่ามันแคบ หัวเข่าว่ะ หัวเข่าหัวเข่า เลย พอแล้ว มันเปียกก็ซอยอยู่
คันใดมาก็อยากถอยคันใดมาก็อยากถอยก็อยากโพดอยากหยังอยู่ ข้าวปีนี้ แต่ซุเพิ่นก็สิพากันกินข้าวอีกแล้วนี่
เขาแค่ ไม่ยาก เพราะว่าเขาบอกว่า ยาว อ่ะ ว่า แค่รอดวันเดียว
เด้สิแล้วเด้ สิแล้วแล้วใกล้ฮอดบ่อนแล้วเด้
อยู่เขาบอกมุก
ฮะ
คือว่ามันได้รู้สึก ว่าเขาเอาเรื่องน้อง ที่เขาไว้ รอด
สุดท้ายมาปิดจบนำพ่อบักดำ <laughs>
<laughs>
เขาเจ้าสีแล้ว แล้วก็ยอข้าวเขาเจ้าพี่น้อง ง่ายกุ้มๆ ฮัลโหล มันบ่โดนนะ <laughs> จั่งบ่มีเวียกอะเลย โอ้ย อีหยัง ใจ สรุปแล้วได้จักสอบ
ได้หก
รวมกันเบิดรวมกันเบิดบ่ต้อง26 27
รวมกันเบิดกับที่ 8บ่
48
50 เป็นกี่ล้าน
กะสิมุ่ง50เนาะ รวมแล้วกะสิมุ่ง50ตอนนี้ก็ได้48กับ49ได้นำลาวค่ะ กะสิ50อยู่นี้นี่ เอาเต็มหมักซะพี่น้อง51สอบรอบสุดท้ายนี่พี่น้อง
อ้าวเป๊กมา
ฮัลโหล
เอาว่ะ
สรุปแล้วจะได้51สอบนะพี่น้องเต็มหมัก สีขาวรอบสุดท้าย รวมกันทั้งสีมือนั้นพร้อม 51สอบ51สอบก็เพื่อเอาค่ารถเขาเจ้าก็สิเหลืออยู่50หรือ49สรุปแล้วได้จักสอบเฮ้ย
ยังไม่นับ
ก็จะเอาค่าสอบบ่นะช่องสอบครึ่งมา ก็ยังอีกเจ้าหนึ่งเอาอยู่นี่ก็ช่องสอบครึ่งเอาอีกเจ้าหนึ่งก็ สอบหนึ่งกับครึ่ง เชื่อเท่าไหร
ฮะ
เท่าไหรฮะ
นับเบิ้ลบ่
เออ รวมกันทั้งเบิดนั่นแหละ สีขาวรอบสุดท้าย นับเบิ่งดูฮะมันเท่าไหร่
40 51
51บ่ ฮะ
เด้อ51
เบิดนี่ได้บ่ นี่นะ 51 เออ 51 52 53 53 สอบครึ่ง เขาเอาสองสอบครึ่ง ยังอีกเจ้าหนึ่งสิมาเอา เจ้าปั่นก่อนนะ กระสอบหนึ่งกับครึ่ง ก็สิเหลืออยู่ 49 สอบเนาะ 48 สอบปลาย 51 สอบรวมทั้งเบิด จบพิธีกรรมพี่น้อง เบิดส่ำนี้ ข้าวนาปีนี้